โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม GTA San Andreas การใช้สูตรนะครับผม ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะวางใต้คลิปแล้วนะครับผมสอนแอปนะครับ ไปที่ไฟล์ เค พี เค ก่อนก็แล้วกัน กดไปเลย ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับผม อ่า ก็ตอนดึกๆนะผมก็จะมาคลิปทุกวันนะครับ โอ้โห อันนี้เหรอ จี ที เอ V ต้องใช้เหรอเนี่ย อืมช่างมันเถอะ เอาไปใช้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเอา จี ที เอ V กับลงเป็น San Andreas นะครับผม ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่าทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าในตัวเกมนะครับ เพราะว่าเราต้องแตกไฟล์ก่อนเป็น จี ที เอ Super Light นะครับผม อ่าทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่ารอสักครู่ก่อนจะได้ไม่ต้องรอคำให้รอเสียเวลานะครับ อ่าแป๊บเดียวนะครับผม รอสักครู่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวให้มันกด setting กด setting เข้าไปนะครับผม อ่ะ ไหนดูดิ อ่ะ นี่นะ มองหน้าก็ใส่หูฟังก็ฟังเพลงอะไรอ่ะ อือหือ คนนั้นก็เอาหูฟังมาใส่ เออ น่าจะใช้ได้นะครับผม โอเค ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปในตัวเกมนะครับ มันก็จะเป็น จี ที เอ V นะครับผม อืม ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ โอ้ยครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมไป ยู ซี Download นะครับ แล้วก็ทำการไปที่ จี ที เอ Super Light นะครับผม อ่า นี่ไง ไปที่คำตลอด Star Game จี ที เอ Sam นะครับผม ไปที่ Android Data แล้วก็กดสีเขียวนะครับ อ่า ทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับผม จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าดาวน์โหลดปุ๊บ ก็กดไปที่ออฟไลน์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้การใช้สูตรนะครับผม อาจจะได้ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับผม อ่า นี่แน่ รอแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเลือก skin เยอะนะครับผม ไม่งั้นจะลำบากนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองมาดูเพราะว่ามีที่สามคนจะเป็นบิสโมฟไรเดอร์แล้วก็สวีทนะครับผม แล้วก็เศษอาวุธ เศษปืน แล้วก็เศษมอเตอร์ไซค์นะครับผม โอเคก็กดโหลดเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าไปในตัวเกมนะครับ คนนี้ก็ร้องไห้นะครับผม ก็น้ำตามันไหลเองนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเข้าไปในตัวเกมก่อนนะครับ อ่ะ ก็เข้ามาแล้วนะครับ อืม อะไรส่งมาเรา อืม โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้ว แล้วก็กดไปที่ออฟไลน์นะครับผม กดไปที่ออฟไลน์นะครับผม โอเค ก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ เอ็ม บี Match นะครับผม เหมือนเดิม ก็เพราะว่ามันการใช้สูตรที่จะได้มากกว่ากันนะครับ อ่ะ ลองดู เพราะว่าวิธีหนึ่งเราต้องทำยังไง อ่ะ เพราะว่าเราต้องเศษไอ้ปิส เดี๋ยวค่อยเล่นเอา ซี เจ แล้วก็ปิสโมฟไรเดอร์ แล้วก็สวีทนะครับผม เพราะว่าที่จบเป็นการภารกิจแล้วนะครับผม ต้องเอาไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่ะ ทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ อ่าแป๊บเดียวนะครับ ถ้าใครอยากโหลดจะวางใต้คลิปด้านล่างนะครับผม นี่ไง อือหือ โอเคครับ เพราะว่าเราเล่น ซี เจ นะครับ ก็ยังเป็น ซี เจ อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ก็ยังปกติอยู่ อันนี้แน่ นี่ครับ ก็จะเป็น ซี เจ อยู่ นี่ไงก็จะมี skin นะผม ไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็มี บิสโมฟ ไรเดอร์ และสวีทนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเอา ซี เจ ก่อนก็แล้วกัน ขอเล่น ซี เจ ปุ๊บ ค่อยเล่นไอ้ปิสโมฟก่อนก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา เออ เดี๋ยวขอเสกมอเตอร์ไซค์ก่อนก็แล้วกัน มอเตอร์ไซค์ อ่ะ นี่ไง มอเตอร์ไซค์ก็ยังปกติอยู่นะผม มีจักรยานด้วย จักรยานแล้วก็ มีรถด้วย แล้วก็ฮาร์เลย์นะผม เต็มไปหมดนะครับ อ่า นี่ไง มี มีมอเตอร์ไซค์ตำรวจ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย เต็มไปหมด นี่ เก็บมาหมดแล้วผม นี่ อ่านี่ครับ ก็เก็บมาเยอะเลย เออ อย่าทำเยอะก็เดี๋ยวผมจะลำบาก เดี๋ยวผมเอารถฮาร์เลย์ไปก่อน เฮ้ย เอารถฮาร์เลย์ไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย กดอีกทีดิ อ่านี่ไง ฮาร์เลย์ เอานี่ก่อนก็แล้วกัน เออ เอาฮาร์เลย์ไปก่อนก็แล้วกัน เอาสีนี้ เอาสีชมพูไปก่อนก็แล้วกัน อือหือ ไป นี่ไง แต่ว่าถ้าชนตำรวจเมื่อไหร่ อาจจะเจอดาวตำรวจนะครับผม นี่ เลี้ยวซ้ายก่อนก็แล้วกัน วัด อือหือ ก็มันจะเป็นภาพสวยนะครับ เพราะว่าการใช้สูตรที่ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม อ่ะ นี่ไง แล้วก็เติมน้ำมัน แล้วก็เบรกปุ๊บก็ไป อ่า เดี๋ยวรอไปที่เมืองก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะเลิก จะเลิกเล่นเป็น เอา เดี๋ยวจะเลือกเป็นสามคนนะครับผม โทษทีอาจจะพูดไม่ค่อยค่อยชัดนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวเราต้องไม่ต้องพูดไม่ ถ้าพูดไม่ชัดก็เราซวยแน่นะครับ อือหือ ไป ไปเลย เดี๋ยวรอไปที่ตรงไหนดี อือหือ มอเตอร์ไซค์ก็ เป็นมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะครับผม อือหือ ขับก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ นั่นแน่เลยนะ ซี เจ เดี๋ยวไปที่ถนนก่อน เพราะว่าเราขับในทะเลทรายไม่ค่อยผลนะครับผม อือหือ เอา เดี๋ยวซ้ายก่อนก็แล้วกัน เอาเฮ้ย ไปชนรถแท็กซี่เรา วัด อือหือ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเป็น จี ที เอ Sam เป็นพวกรถแต่งนะครับ ก็จะทำตอนพรุ่งนี้นะ เพราะว่า ถ้าทำรถแต่งปุ๊บ ก็จะได้มีคนดูมาเจ็ดครั้งนะผม อ่ะ ถ้ามีคนดูก็มีคนชอบไปดูเราก็จะได้ไม่รอความเสียเวลาก็เสียเวลามากไปนะครับ มาเลย ถ้าว่ารถแท็กซี่มันจะถึงแก้ไหนนะครับ ก็แก้ไขอะไรก็ได้นะครับที่ ลองดูนะ เพราะว่าสาเหตุ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ไปแล้วก่อนนะครับ What เดี๋ยวขอ What the fuck โอ้โห เราต้องหลบก่อน อื้อหือ เจอหน้ารถไฟเลย ไม่น่าจะรอดนะครับ โอเคครับ เราขี่ซิ่งใน ซี เจ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นวิสมุมนะครับผม อ้าว เดี๋ยวผมจะเอาวิสมุมนะครับ อ่า นี่ไง วิสมุมนะครับ ก็ยังร้ายอยู่นะครับผมที่ไปฆ่าแม่ ซี เจ นะครับ อ่า เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวขอขี่ดู ขี่ดูแล้วกัน ไป ก็ปิสโมนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทของ ซี เจ นะครับก็เป็นภารกิจสุดท้ายก็หักหลัง ซี เจ นะครับก็ก็ที่ฆ่าก็เป็นคนฆ่าแม่ ซี เจ นะครับก็จะเป็นปิสโมกับไรเดอร์นะครับผมอ่ะลองดูนะครับก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนก็แล้วกัน ถ้าว่าหลวงผมทำภารกิจก็ไม่เคยได้นะครับผมทำภารกิจไม่เคยเป็นผมว่าผมเบื่อทำภารกิจไม่นั้นอาจจะลำบากก็นะผมมาเดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนก็แล้วกันเพราะว่าปิสมุกนะผมก็ลองดูมันชอบกินของกินทุกวันเลยก็ก็ทำภารกิจปุ๊บแล้วก็ไปซ้อมการยิงปืนนะครับ โอเคครับก็ว่าปิสมุกก็จะมีชุดเกราะนะผมเพราะว่าที่จบเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับนี่นะอันนี้นะเดี๋ยวขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันหมันไส้เหลือเกินไม่เอาเว้ยทำไมไม่โดนวะมาดิมาดิมาดิอยากสู้เหรอสู้เหรอสู้อีกทีมาดิมาดิโอ้หมันไส้เหลือเกินหมันไส้เออลบลบอีกเหรอลบอีกเหรอ what the fuck you อ่าไปก่อนเดี๋ยวตำรวจรู้ตัวใช้เวลาต่อไม่เนี่ยพิสมกไปอ่ะถอยก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวดาวตำรวจดาวเดียวนะผมเดี๋ยวผมไม่รอดโอเควัดมาผิดทางไหมเนี่ยเข้าใจบ่ตายแน่ไม่น่าจะรอดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปที่สะพานลอยนะครับ What What the fuck เดี๋ยวก็ไปสปีดที่สะพานลอยนะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้วกูถ้าดาวตำรวจเราตายแน่โอเคถ้าไม่รู้วันเดี๋ยวขอตีเท่าไหร่แล้วไอ้ใกล้หนึ่งทุ่มสิบหกนาทีนะครับนี่ใกล้หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวขอเล่นอีกห้านาทีนะครับมาเดี๋ยวไปที่เมืองก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะไปเมืองแล้วก็เดี๋ยวเราจะกดการใช้อ่าเราเล่นพิสโมมแล้วพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเล่นไอ้ไรเดอร์นะครับผมไรเดอร์อ่าไรเดอร์จะอยู่ตรงนี้ไงนี่ไรเดอร์ก็การใช้ดาบนะครับเพราะว่าเขาหักหลัง ซี เจ เหมือนกันนะผมนี่คือไรเดอร์ถือดาบนะครับนี่นี่ก็ถือดาบอยู่ไปไปเลยไรเดอร์ขับมอเตอร์ไซค์ก่อนก็แล้วกันก็นี่นะผมไปดูจาก YouTube ที่อัพคลิปก็คือไอ้ไรเดอร์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของฮาร์เลย์นะครับผมก็ไปเจอกับแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับก็ไปปล้นมาเป็นพวกแก๊งนักซิ่งของ ซี เจ นะครับเพราะว่าจะได้มียุ่งยากนะครับผมนี่ขับไปที่ตรงซ้ายก่อนก็แล้วกันวัดมาผิดทางเนี่ยน่าจะผิดทางนะครับไปที่เมืองก่อนก็แล้วกันวัดเดี๋ยวชนตำรวจแล้วก็ตายแน่นะครับวู้ฮู้ตายแน่ครับหลบก่อนหลบก่อนไปซ้ายก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะฟันดาบไม่ได้หรอกนะเอาไว้วัดถอยถอยก่อนถอยก่อนวัดโอ้โหชิบหายแล้วดาวตำรวจตายแล้วกูไม่น่าจะรอดนะครับไม่น่าจะรอดโอ้ถอยดิเอาดาวตำรวจหายเร็วจังเลยมาเลยอ่ะถือดาบก่อนก็แล้วกันดาบอาวุธ โอ้ก็ทีกดผิดกดผิด เมื่อกี้ไปกดมั่วซะแล้ว มา มาเลยอาเรียอาเรียอาเรีย Master Force เออ ต้องพูดเหมือนเมื่อกี้เลย ที่ฟันดาบไอ้พวกไอ้พวกแก๊งนะผม เราดูดิ อาเรีย อาเรียเฮ้ยทำไมไม่หนีวะ เฮ้ยมันหนี โอ้มันหนีเออหนีหนีไปไหน มานี่เลยข้าเป็นไรเดอร์เว้ย อาเรียเฮ้ย มาดิ มาดิอาเรีย Master Force มาดิ มาดิรู้เป๋อรู้เป๋อขอตังก่อนก็แล้วกัน ก็ไรเดอร์นะครับกับหัวไปหมวกนะผมหมวกหมวกกับหัวนะครับ มาขอต่อยไอ้เสื้อดำดิอาเรียอาเรีย Master Force เฮ้ก็จะใช้ได้นะครับผม มา ขอเลขกี่ที่ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม มาเลยอาเรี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 ย Master Force น่าจะรอดนะผม มาเลย อาเรียโอ้เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ ขอโดนไอ้ไอ้ลูกกระจอกก่อนก็แล้วกันอาเรียอาเรียอาเรีย Master Force ลบเออ Master Force ลบเออลบใช่ไหม ได้ อาเรีย อาเรียอาเรีย Master Force อาเรียอ่าเราเล่นไอ้ไรเดอร์พอแล้วผม ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไอ้อะไรวะ ไอ้สวีทนะผมเป็นพี่ชายของ ซี เจ นะผมออกไปบังหน้าเฉย นี่ครับสวีทนะผมเป็นพี่ชายของ ซี เจ นะครับ นี่นะเป็นพี่เป็นพี่ชายของพี่ ซี เจ นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของ ซี เจ นะครับ ก็เป็นพี่ชายของ ซี เจ นะครับ เพราะว่าที่ทำภารกิจก็ไปช่วยสาวนะผม ก็ไอ้พวกแก๊งเขียวนะผมก็โกรธมากนะผมที่ไปเจอสาวก็ไม่มีใครสนใจเลย แล้วก็ ซี เจ ไปช่วยแล้วก็ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาปืนมาก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาปืนที่ไม่ธรรมดานะผม เอาปืนนี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าเอาปืนนี้มาลองดูก่อนเพราะว่าถ้าใครรอดเดี๋ยวผมจะลองดูนะก่อนก็แล้วกัน ไหนดูดิ ดูดิ นี่ไงถ้ายิงรอดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะผม นี่ไง ถ้ารู้ว่า ไอ้พวกสองคนก็หักหลังก็จะเป็นบิสโมกกับไรเดอร์นะผม เพราะว่าถ้ามันรอดมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไหนดูดิ ขอยิงไอ้เสื้อนี้ดิ ไอ้กระจอบ วัดดาวตำรวจชิดหาย เฮ้ย กูไม่เกี่ยวนะเว้ย ไปแล้ว นี่ไง จะได้ไม่ยุ่งยากนะผม ไหนขอยิงดิ ขอยิงเสื้อดำดิ เต้แน่ อืมรอดหรือเปล่าหืมน่าจะรอดนะผม อ่ะ เดี๋ยวขอกลับเป็น ซี เจ นะผม โอ้ยครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของ จี ที เอ San Andreas การใช้สูตรดาวน์โหลดเกมนะผม แล้วก็เศษ skin ที่ทำภารกิจไปแล้วนะเป็น Beast Move Rider แล้วก็สวีนะผม ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ